ชานมหมีนะคะ แล้วก็พ่นไฟใส่ไข่มุกด้วย สี่สิบ บาท แต่ถ้าอยาก up size เป็นไซส์ L คืออันเนี้ยใหญ่มาก เจ็ดสิบห้า บาท ได้มาแล้วนะคะ เรามาชิมกัน อร่อย ไข่มุกเขาไม่เหมือนใครแล้วก็วิปเขาอร่อยมาก
สวัสดีจ้า น้องอุ๋มจ้า
สวัสดีจ้า น้องอิม
ไม่ได้ซ้อมแล้วก็ไม่ได้นัด เมื่อนี้นะจ้า น้องอุ๋มน้องอิมก็สิมาร้องเพลง ฟังใจให้ฟังนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ
ใครที่อยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร มันไม่ใช่ท่อนฮุกไง
เดี๋ยวต้องหาท่อนฮุกก่อนนะคะ
ไม่ค่อยได้ฟังเพลงนะคะทุกคน ใครที่อยากเป็นคนไม่ดี
ใคร คนไม่ดี
ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร
ผิด ว่ามันไม่ ใคร ผิดที่
ใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ จริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ คอรัส รัสคอ
อันนี้คือลัสคอนะคะไม่ใช่คอ ไม่สวยนะวันเนี้ย
เออ
ไปค่ะ อยากเป็นคนไม่
คนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร
ที่ใครใครเขา
ก็มองว่าเราหลายใจ หัวใจไม่ได้ ฉันยอมเสีย อ้าวเสียใจ
เพราะรักเธอ
อุ้ยตายตอนจบอีกแล้วค่ะทุกคน
แฟนกับเรา อุ้ยไม่สวยเลย ทำไมเขาทำแล้วเขาสวยจังวะดู อัดแล้วเหรอ เหนื่อยกับดาว TikTok ค่ะตอนนี้
มา รถจนสั่นนะทุกคน ได้ไหมเนี่ย ให้เพื่อนๆดูหน่อย
ไม่ได้ค่ะ ไม่รู้ไม่สวย
โอ๊ยปวดหัว
อันนี้คือคนอื่นเขาทำนะคะน่ารักมาก แล้วเราดูมาดูเรากัน
น่ารักอยู่ ใช่ไหมทุกคน หน้าเธอน่ะ ไปอย่างเยอะเลย
ไปไปไกลเกิน ฝากตาม TikTok ด้วยนะคะ
TikTok ชื่อว่าอะไรคะ
อุ้ยบอกชื่อไม่ได้เลยอ่ะ มันไม่เป็นมันไม่เป็นคำ
S H Y เหรอ
เนี่ยมีคำว่า B ข้างหน้าแล้วก็ underscore นะคะ S T Y แล้วก็ double S ค่ะ ไม่ได้ปะ
เมื่อไหร่จะได้คะ
ได้ไหมคะ ไม่เห็นเลย
เห็นเห็น โอเค เดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันดีกว่าเนาะสำหรับวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สำหรับมื้อนี้เนาะจ้า น้องอุมกับน้องอิมกับขอลาขอ
ขอโตล่าไปก่อนนะคะ แล้วพอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย